ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถักชิ้นงานของเราในวันนี้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นเข็มหัวทองนะคะ ใช้ด้านเบอร์ 3/0 ในการถักตัวชิ้นงานนะคะ ส่วนไหมพรมที่ใช้สาธิตในวันนี้นะคะ ใช้ไหมพรมขนาด3พายนะคะ ก็จะมีตัวสีดำ สีน้ำตาล สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็ กรรไกรไว้ตัดตัวไหมพรมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากทำห่วงไหมพรม ดึงไหมพรมรอบผ่าน ถักโซ่ขึ้น3ต่อไปเราก็จะถัก F ลงในห่วงทั้งหมด15ครั้งนะคะ รวมกับโซ่ขึ้น3จะได้ทั้งหมด16หลักนะคะ ค่ะพอถักมาครบก็ดึงรูดตัวก้นหอยเลยนะคะ แล้วเราก็ มาเลื่อนห่วงตรงโซ่3นะคะ ตัดตัวไหมพรมเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเปลี่ยนตัวสีใหม่นะคะ เราก็จิ้มลงตรงช่องนะคะ ล็อกไหมพรม1ครั้ง ดึงไหมพรม ลอดผ่าน ต่อไปเราก็ถักโซ่ขึ้น3พันหัวเข็มถัก1/2พอ1คอ อีก2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วเราก็รวบหมดทุกหลักตามด้วยโซ่2แล้วก็ถัก1/2พอ1คอลงในหลักถัดไป3ครั้ง ลงในช่องเดียวกัน พอครบ3แล้วก็ รวบหมดทุกหลัก ตามด้วยโซ่2ต่อไปเราก็ถัก1/2พอ1คอ3ครั้งลงในหลักเดียวกัน พอได้ครบ3แล้วเราก็ ลอดผ่านหมดทุกหลักนะคะ ตามด้วยโซ่2ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักแบบเดียวกันจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะพอถักมาจบแถวแล้วค่ะเราก็ถักโซ่2แล้วก็ มาจิ้มลงตรงที่เรารวบหลักแรกนะคะ ดึงไหมพรมลอดผ่าน ลองหนึ่งครั้งตัดตัวใหม่เลยนะคะ ค่ะต่อไปเราจะใช้เป็นไหมตัวสีเหลืองนะคะ เราก็จิ้มลงตรงช่องนะคะ ล็อกไหมพรมหนึ่งครั้งดึงไหมพรมลอดผ่าน ต่อไปเราก็ถักโซ่ขึ้น3พันหัวเข็มเราจะถัก1/2พอ1คอลงใน ช่องเดิมอีก3ครั้งนะคะ ค่ะพอได้ครบ3แล้วเราก็ดึงลอดผ่านหมดทุกหลักแล้วก็ตามด้วยโซ่3พันหัวเข็มต่อไปเราก็จะถัก1/2พอ1คอลงใน ช่องถัดไป4ครั้งนะคะ เราก็จะปลด2แล้วก็ค้างไว้ก่อน1เส้นนะคะ ค่ะพอได้ครบ4แล้วก็ดึงลอดผ่านหมดทุกหลักตามด้วยโซ่3ต่อไปเราก็ ถัก1/2พอ1คอลงในช่องถัดไป4ครั้ง ค่ะพอได้ครบ4แล้วก็ดึงลอดผ่านหมดทุกหลัก ตามด้วยโซ่3ค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบเดียวกันจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะพอเราถักมาจนจบแถวแล้วนะคะเราก็ถักโซ่3แล้วก็มาจิ้ม ตรงที่เรารวบ ไว้หลักแรกนะคะ ดึงไหมพรมลอดผ่าน ล็อกไหมพรม1ครั้งแล้วก็ตัดตัวใหม่เลยนะคะ ค่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนตัวสีใหม่นะคะเราก็จิ้มลงตรงช่องนะคะ ล็อกไหมพรมดึงไหมพรมลอดผ่าน ต่อไปเราก็ถักโซ่ขึ้น3แล้วเราก็ถัก F ลงในช่องเดียวกัน2ครั้ง ต่อไปเราจะทำตัวมุมนะคะเราก็พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มลงหลักถัดไปนะคะเราจะถัก พอ2คอนะคะ3ครั้งลงในหลักเดียวกัน ค่ะต่อไปเราก็ถักโซ่3ผ่านหัวเข็ม2ครั้งเราจะถักพอ2คอลงในหลักเดิมตรงนี้นะคะอีก3ครั้งนะคะ ค่ะต่อไปเราก็ ถัก F ลงในช่องถัดไป3ครั้ง ต่อไปเราก็ถัก เศษ1/2พอ1คอลงใน ช่องถัดไป3ครั้งนะคะคือพันหัวเข็มแล้วก็ปลด หมดทุกหลักเลยนะคะ ต่อไปเราก็ถัก F หรือพอ1คอลงในหลักเดียวกัน3ครั้ง ค่ะต่อไปเราก็พันหัวเข็ม2ครั้งเราจะถัก พอ2คอลงในช่องถัดไป3ครั้ง ค่ะต่อไปก็ถักโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งเราจะถัก พอ2คอลงในช่องเดิมอีก3ครั้ง พอเสร็จแล้วเราก็ถัก F ลงในช่องถัดไป3ครั้ง ค่ะสำหรับตัวมุมเราจะทำแบบเดียวกันแบบนี้หมดทั้ง4มุมเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้จนวนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ค่ะพอเราถักมาจนจบแถวแล้วก็มาเลื่อนห่วงลง ตรงโซ่3หลักแรกนะคะต่อไปเราก็ถักโซ่ขึ้น3 แล้วเราก็ถัก F ไปนะคะ จนถึงตัวมุมเลยนะคะ ค่ะพอมาถึงตัวมุมนะคะ เราก็ถัก F ลงในช่องตรงนี้2ครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่3แล้วเราก็ถัก F ลงในช่องอีก2ครั้งนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะถัก F ไปจนถึงตัวมุมเลยนะคะ ถัก F ลงหมดทุกหลักนะคะ ค่ะพอมาถึงตัวมุมนะคะแล้วก็ถัก F หรือพอ1คอลงในช่อง2ครั้งตามด้วยโซ่3แล้วเราก็ถัก พอ1คอลงในช่องอีก2ครั้งนะคะ ต่อไปเราก็ถัก F ไปหมดทุกหลักเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวมุมเราก็จะถัก F 2ครั้งลงในช่องแล้วก็ตามด้วยโซ่3ถัก F อีก2ครั้งลงในช่องเดิมนะคะ เราจะถักแบบเดียวกันจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะพอเราถักมาจนจบแถวเราก็มาล็อกตรงโซ่3ที่เราเริ่มนะคะ ตัดตัวใหม่เลยนะคะ ค่ะพอเราถักเสร็จออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครอยากได้ ตัวสลับสีที่ต่างกันนะคะแล้วก็แค่เปลี่ยนตัวสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เสร็จออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ